หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับก็มาถึงเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ 1911 Predator Tactical นะครับจากค่าย KingArms ไต้หวันนะครับ ก็คือปืนเขาก็แต่งมาแล้วนั่นเองนะครับ ก็เป็นแบบสไตล์แต่งมาแล้วเนาะ custom มาแล้วเนาะแต่ เราก็ยังไม่พอใจอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามีบางส่วนที่ผมไม่ชอบนะครับ อย่าง ท่อนอกนะครับ มันเป็นแบบยาวมีเกลียวแบบนี้ปิดนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบนะ ผมชอบท่อนอกแบบ bull barrel หรือแบบ Hi-Capa นะครับ ก็เลยจะเปลี่ยน ทีนี้เนี่ยพอเราเปลี่ยนท่อนอกตัวนี้มันจะต้องมีการเปลี่ยนท่อในเพิ่มเติมด้วยนะครับ เพราะว่า ความยาวมันไม่ได้กันนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ที่จะเปลี่ยนก็คือเป็นเรือนฮอปนะครับ เพราะว่า พอดีผมทดสอบแล้วแหละ ถ้าเกิดเราใช้ท่อนอกท่อในกับเรือนฮอปเดิมมันดูไม่ค่อย balance นะครับ มันจะติดๆนะ ผมก็เลยเปลี่ยน เรือนฮอปด้วยนะครับ ในส่วนอื่นนะครับมันเป็นแต่งมาแล้วผมก็เลยจะไม่เปลี่ยนอะไรนะ ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนไกดูไปมา ถ้าเกิดเปลี่ยนไกเนี่ยจะไม่เข้ากับนกสับนะ ก็เลยไม่เปลี่ยนนะครับ ทีนี้ก็มีอีกอย่างก็คือ บ่อแม็กตัวนี้นะครับ กับประกับ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนเป็นแบบยาวนะ เหมือนกับตัวเต็มเนาะ แต่ดูไปดูมาแบบนี้ก็สวยดีเท่ดีนะครับ และอีกอย่างมันจะติดตรงนี้มันจะดูไม่สวยนะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นร่องนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็เลยจะเปลี่ยนเท่านี้นะครับ ก็คือมีท่อนอก ท่อใน ยางฮอป เรือนฮอปนะครับ ตามนี้นะครับ ก็อะไหล่ที่ จะเปลี่ยนก็อยู่ตรงหน้าเพื่อนเลยนะครับ ก็คือจะมีท่อนอกนะครับคือไอ้ปืนตัวนี้มันเป็นขนาด compact ใช่ไหม มันก็จะใช้อิงจาก Hi-Capa 4.3 นะครับ เราก็จะสามารถใช้ท่อนอกของ Hi-Capa ได้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นท่อนอก Hi-Capa 4.3 นิ้วนะครับ ใช้กับมารุอินะครับ แล้วก็เป็นของงาน 5KU 5KU เป็นงานของจีนนะครับ แต่ก็เป็นแบบแข็งแรงนะ เป็นแบบของแต่งนะ ตัวนี้เป็นสเตนเลสนะครับ ที่เขาระบุมานะนี่ครับเป็นสเตนเลสนะ งานสเตนเลสแข็งแรง มีเกลียว ข้างหน้าสำหรับใส่อะแดปเตอร์ silencer นะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่นะ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ แล้วข้างในจะมีเหมือนกับแหวนล็อกท่อในมานะครับ แต่ผมลองทดสอบแล้วมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มันมีโครงๆหน่อย เดี๋ยวจะมีการแก้ไขนะ เพื่อให้มันแน่นนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะทำในโอกาสต่อไปนะครับ และเนื่องจากที่บอกไป ท่อนอกตัวนี้มันเป็นท่อยาวอย่างนี้นะฮะ แล้วท่อในอ่ะมันยาวมาถึงตรงนี้เลยครับ นี่เห็นไหม นี่มันยาวมาถึงตรงนี้เลย ทำให้ถ้าเราเปลี่ยนท่อนอกแล้วอ่ะ ท่อในมันจะยาวโพ้นออกมาไม่สวยนะครับ เราเลยต้องเปลี่ยนท่อในด้วยนะครับ ผมก็เลยเลือกท่อในเป็นท่อรีดตัวนี้เลยนะ Maple Leaf Crazy Jet นะครับ ขนาด 97 มิลลิเมตรนะครับ ใช้กับ Hi-Capa 4.3 เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปเมื่อเปลี่ยนท่อรีดแล้วก็เลยอยากจะเปลี่ยนยางฮอปไปเลยนะ จะได้เข้ากันนะครับ Mapleleaf สีเหลือง 60 ดีกรีนะครับสำหรับปืนสั้นนะครับ ความแรงประมาณ 300 นะครับ ใช้ได้นะ โอเค แล้วก็ที่บอกไปก็คือเรือนฮอปเนี่ยผมลองทดสอบเปลี่ยนดูละ ผมรู้สึกว่าเรือนฮอปเดิมมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะ แล้วมันเหมือนมันติดๆด้วยนะครับ มันไม่ลื่นนั่นเอง ผมก็เลยจะเปลี่ยนเรือนฮอปตัวนี้นะครับ ก็ไม่ใช่เรือนฮอปแต่งหรอก ตัวนี้เป็นเรือนฮอปของโตเกียวมารุอิ M1911 นั่นเองนะครับ เป็นเรือนฮอปเดิมมานะ เพราะว่าตัว 1911 ผมเปลี่ยนเรือนฮอปแต่ง guarder ใส่ไปนะครับ ก็เลยตัวนี้เหลืออยู่แล้วคุณภาพมันก็ดีใช้ได้นะ ก็เลยเดี๋ยวมาเปลี่ยนตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็จะเพิ่มแรง recoil มันด้วยสปริง guide rod แต่งแบบแข็งแบบนี้ 1 เส้นด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนชุดบัง buffer ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับ ก่อนอื่น เดี๋ยวผมใส่ชุดเรือนฮอปท่อรีดก่อนแล้วกันครับ อันนี้เคยใส่ไปหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวไงผมใส่สำเร็จเลยนะ เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่เรือนฮอปท่อรีดยางฮอปแต่งเรียบร้อยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี้เราก็มาเปลี่ยนอะไรกันนะครับ ก็เริ่มจากถอดก่อนนะครับ ก็วิธีถอดก็ 1911 นะครับ ทั่วไปนะ แล้วเราก็ถอดฝาปิดนี่ออกนะครับ แล้วก็ถอดชุด guide rod นี่ออกมานะครับอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้เข้ากันนะครับในชุดนี้นะครับ ในบูช guide rod กับ guide rod นะครับบูชตัวนี้เป็นสีดำมาแต่เดิมนะครับ ที่ในรีวิวก่อนหน้านี้นะครับ ผมทำการปัดเงาขัดลอกสีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปัดเงาเป็นแบบนี้ครับ เพื่อจะได้เข้ากันนะครับ guide rod ก็เช่นเดียวกันนะครับ จริงๆมันเป็นเดิมเป็นสีแบบ silver อย่างนี้นะครับ ผมก็ขัดเงามันใหม่ซะให้มันเงาๆอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็ถอดนี่ออกมาก็เป็นอย่างนี้นะครับ เนื่องจากเรายกชุดมาเลยนะครับ เท่ากับว่าตัวนี้เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ เราก็เอาของใหม่ใส่เลยนะครับ เนี่ยที่ผมบอกพอเราใส่ไปนี้นะครับ ถึงแม้มันจะมีตัวล็อกท่อนี้ก็จริงนะครับนี่เนี่ยครับมันก็จะหลวมๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการฟิตมันนิดหน่อยนะครับ ก็คือวิธีง่ายสุดในการฟิตท่อนะครับ ก็คือพันเทปนะครับ หรือหายางใส่ตรงนี้ให้มันล็อกกับช่องว่างในท่อนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำในโอกาสต่อไปนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ยิงได้ปกติครับ ไม่มีปัญหาอะไรผมลองทดสอบแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอานี่ใส่เข้าไปนะครับปึ้งโอเค แล้วก็ที่บอกไปจะใส่ยาง buffer ตัวนี้นะครับ เราก็เอานี้ออกมานะครับ แล้วเราใช้อันนี้ตัวเดิมนะครับ เพราะว่าตัวเดิมมันจะตรงนี้มันจะแคบ มันจะได้รับกับสปริงดีนะครับ ก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ปึ้ง แหวนใส่แล้วก็ใช้สปริง guide rod ตัวแข็งตัวนี้นะครับ ตัวแต่งตัวนี้นะครับ นี่ ฝับเข้าไปนะครับ วิธีใส่ก็คือเอาอันนี้ใส่ไปก่อนอย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้ไว้นะครับ เพราะมันแข็งนะสปริงตัวนี้ น่าจะประมาณ150อะครับ ไม่ได้แข็งมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ใส่อย่างนี้นะครับ โอเค ก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะแข็งขึ้น recoil มันก็จะแรงขึ้นนิดหน่อยครับ แล้วก็มันจะกระชับขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าสปริงมันแข็งขึ้นนะ อันนี้มันก็จะเงาเงาไม่เหมือนตอนแรกสีดำมันจะได้เข้ากับนี้นะครับ สวยงามนะครับ โอเค แล้วก็ประกอบในปืนนะครับ ฉีดซิลิโคนก่อน ใช้ได้ไม่ติดขัดนะครับ ตัวนี้เห็นไหมนี่ ใช้กันได้นะครับไม่มีปัญหานะ เพราะว่ามันเป็น pattern มารุอินั่นเองนะครับ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้สวยๆงามๆนะครับโอเค เราลองทดสอบไอ้ท่อรีดยางฮอปตัวนี้ดีกว่านะครับ ว่ามันจะประมาณไหน โอเคครับเพื่อนตั้งเป้าเราประมาณ 10 เมตรเหมือนเดิมนะครับ ลูก 0.2 เหมือนเดิม แก๊สอินท็อปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ท่อรีดยางฮอป Mapleleaf นะครับ ท่อรีด Crazy Jet 97 มิลลิเมตรนะครับ ลองดูนะครับว่าจะดีขึ้นไหมนะครับ อันนี้เป้าเดิมนะ ติดเทปเอาจะได้ประหยัด เดี๋ยวลองเลย ลูกหมดสไลด์ค้างทำงานตามปกตินะครับ ดูผลงานกันเลยนะครับ <laughs> ดีดีดีท่อตัวนี้ดีครับ ใส่ไว้ 10 นัดครับ มีหลุด 2 นัดนะครับ แล้วก็เข้าวงหมดเลย เข้าอยู่ในกลุ่มหมดเลยนะครับ นี่ใช้ได้เลยนะครับ แจ๋วเลยนะครับสำหรับท่อ Crazy Jet ตัวนี้นะครับ กับยางฮอปตัวนี้นะ ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ยิงดีขึ้นนะครับ แล้วก็เพจก็อย่างที่เห็นไปในตอนต้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาทำมาแต่งอะไรเล็กน้อยนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆกันเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ